กินไม่ห่วงสุขภาพเลยนะคะ
ป่วยขึ้นมา ดีดี้ก็ดูแลย่าไหวอยู่แล้ว โทรศัพท์อยู่ไหน
ไหว ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตที่คุ้มครองครอบคลุมโรคร้ายแรง โรคทั่วไป รวมถึงโรคระบาด แม้ความเสี่ยงเพิ่มตามอายุมากแค่ไหนก็อุ่นใจยาว คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี ถ้าเจ็บป่วยนอนพักรักษาตัว ก็เข้าถึงการรักษากับโรงพยาบาลชั้นนำได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องสำรองจ่าย จะจ่ายเบี้ยประกันเบาๆ แต่ครอบคลุมแบบ D-Health หรือการดูแลเหนือระดับแบบ Elite Health ก็เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสัพเพเหระกับอาจารย์เผ่าทอง ทองเจือนะครับเป็นคลิปนะครับแปะอยู่ในเพจของรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองนะครับเข้าไปใน Google เนี่ยนะครับหรือเข้าไปใน Facebook นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าเพจเปิดตำนานกับเผ่าทองเจอปั๊บพิมพ์ต่อเลยนะครับว่าสัพเพเหระกับอาจารย์เผ่าทอง ทองเจือจะมาพบกับท่านทุกวันอังคารเวลาประมาณหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับโดยประมาณท่านผู้ชมสามารถที่จะชมย้อนหลังได้อีกนะครับใน YouTube ครับ ใน YouTube พิมพ์คำว่า Wealth For You by เอ็ม ที แอล เอ็ม ที แอล เนี่ยนะครับพิมพ์เข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นว่า Wealth For You by เอ็ม ที แอล ท่านผู้ชมก็คลิกดูนะครับก็จะเจอเพจหรือคลิปนะครับของรายการสัพเพเหระกับอาจารย์เผ่าทองครับสัปดาห์นี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของงานปักแห่งราชสำนักสยามครับการปักผ้าเนี่ยนะครับเป็นงานหัตถกรรมของกุลสตรีไทยมาดึกดำบรรพ์นะครับถ้าหากเราไปอ่านวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับในสมัยอยุธยาตอนปลายก็จะมีเรื่องพรรณนาถึงความงดงามของม่านนะครับที่นางวันทองปักผ้านะครับที่เรือนของขุนช้างตอนที่ขุนแผนกำลังขึ้นเรือนขุนช้างจะไปลักเอานางวันทองเนี่ยนะครับตอนนั้นทั้งขุนนางวันทองและขุนช้างนอนหลับอยู่ในห้องนอนแต่กว่าจะฝ่าด่านต่างๆเข้าไปจะมีเรื่องของผ้าม่านปักนะครับในห้องนอนของขุนช้างเป็นชั้นชั้นชั้น วิจิตรพิสดารถึงขนาดที่ว่าขุนแฉขุนแผนเนี่ยนะครับจะไปลักตัวนางวันทองแค่เห็นม่านเนี่ยยังตื่นตะลึงพรรณนาความงดงามเนี่ยเป็นหน้าหน้าหน้าเลยหน้ากระดาษหน้ากระดาษคือกว่าจะได้หน้ากระดาษก็เป็นนาทีนาทีแปลว่าขุนแผนเนี่ยดื่มด่ำกับความงามของผ้าปักเหล่านั้นนะครับแล้วก็ในที่สุดก็ค่อยๆแหวกม่านเข้าไปแล้วก็เจอกับนางวันทองแล้วลักนางวันทองไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับงานปักผ้าจึงมีหลักฐานมาเก่าแก่ดั้งเดิมตั้งแต่อยุธยานะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของงานปักผ้าแห่งราชสำนักสยามนะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับคุณบัวทิพย์เพชรพิสารเนี่ยนะครับก็จะมาพบกับท่านผู้ชมในเรื่องของแบบประกันโรคร้ายแรง ซี ไอ Perfect Care ซี ไอ Perfect Care จะแคร์ท่านแค่ไหนเดี๋ยวคุณบัวทิพย์หรือคุณเบียร์เล่าเลยครับสวัสดีครับคุณเบียร์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับคุณเบียร์เล่าเลยซิว่า ซี ไอ Perfect Care ดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งอย่างไร
ค่ะอาจารย์ ก็ทุกครั้งที่บัวทิพย์เสนอแบบประกันนะคะอาจารย์ แน่นอนต้องควบไปกับเบี้ยประกันชีวิตด้วยค่ะ เสนอเพียวๆไม่ได้ค่ะอาจารย์
ครับควบกัน แปลว่าตัวนี้ซื้อเดี่ยวไม่ได้
ไม่ได้ค่ะอาจารย์
ต้องมีประกันชีวิตตัวใดตัวหนึ่งกับเมืองไทยประกันชีวิตมีกรมธรรม์ใดกรมธรรม์หนึ่งอยู่แล้วอันนี้เรียกว่าซื้อควบ
ใช่ค่ะอาจารย์
โอเคคุณบัวทิพย์นี่เป็นคนที่มากับการซื้อควบฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ แล้วทุกครั้งที่เสนอแบบประกันคู่กับแบบประกันชีวิตนะคะอาจารย์ ต้องมีโรคร้ายแรง ซี ไอ Perfect Care คู่มาเสมอค่ะ เพราะว่าข้อดีของ ซี ไอ Perfect Care ค่ะอาจารย์ คุ้มครองกรณีเสียชีวิตทุกกรณีค่ะอาจารย์
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าในหลายๆกรมธรรม์เนี่ยส่วนมากนะครับถ้าหากมีกรณีเสียชีวิตเกิดขึ้นในระหว่างกลางทางของการ คุ้มครองเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
ท่านผู้ชมก็ท่านที่รับประกันอันนั้นก็จะได้รับเงินคืนนะครับ
ค่ะ
ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนคืนเฉพาะในวงเงิน
ของทุนประกันชีวิตอย่างเดียว
ของทุนประกันชีวิตนะครับชำระไปแล้วเท่าไหร่ก็จะได้คืนแค่นั้นแต่อันนี้นะครับสมมุติกรณีนะครับเรามีทุนประกันอยู่ที่เท่าไหร่ดี
ค่ะ อย่างสมมุติทุนประกันชีวิตหนึ่งล้านบาทค่ะอาจารย์
ทุนประกันหนึ่งล้าน
ค่ะ
ถ้าหากชำระไปกลางทางนะครับเกิดไม่ว่าจะอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บเสียชีวิตไป
ค่ะ
จะได้รับเงินเต็ม
จากทุนประกันชีวิตหนึ่งล้านค่ะอาจารย์
ตามทุนประกันที่ทำเอาไว้คือหนึ่งล้าน
ชีวิตคือหนึ่งล้าน แล้วก็บวกด้วยโรคร้ายแรง
ถ้าหาก และอะไรนะ
แล้วก็บวกด้วย ซี ไอ Perfect Care อีกหนึ่งล้านอาจารย์
อ๋อและบวกด้วย ซี ไอ Perfect Care อีกหนึ่งล้านนะครับท่านผู้ชมครับก็เพราะว่า ซี ไอ Perfect Care ต้องเป็นตัวซื้อพ่วงเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รับส่วนประกันชีวิตอันแรกและส่วน
ใช่ค่ะ
ซี ไอ Perfect Care
อีกหนึ่งล้าน
ส่วนที่สองอีกหนึ่งล้านเท่ากับได้รับสองล้านนะครับซึ่งอันนี้ตัวอื่นมันจะไม่มีตัวนี้
ใช่ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นความมั่นใจนะครับว่า ท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่ได้จากโลกนี้ไป โดยทิ้งภาระเอาไว้กับคนรุ่นหลังท่านผู้ชมจะจากโลกนี้ไปนะครับกับเรื่องของนะครับกับเรื่องของ ความ อาลัยอาวรณ์กับคนที่ท่านรักเพราะฉะนั้นคนที่ท่านรักคนที่ท่านใส่ชื่อไว้ เป็นผู้รับผลประโยชน์ในกรรมฐานก็จะได้รับเงินก้อนอันนี้นอกจากจะจัดเรื่องของงานศพของท่านเองแล้วนะครับยังเป็นทุนที่เขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไป
ใช่ค่ะอาจารย์
และที่สำคัญนะครับเงินก้อนเหล่านี้เนี่ยนะครับ คืนได้ทันทีชำระเอ่อนำไปมอบให้กับผู้ที่รับผลประโยชน์ได้โดยเร็วนะครับไม่ได้กี่วันเลยนะครับไม่ต้องเสียภาษีนะครับไม่ต้องผ่านการเสียภาษีด้วยที่สำคัญเนี่ยนะครับเงินนี้จะตกกันกับผู้ที่ได้รับผลประโยชน์โดยตรง
ผลประโยชน์ ส่วนเบี้ยไม่สูงด้วยค่ะอาจารย์ อย่าง
เบี้ยไม่สูงนี่ชอบมาก
เบี้ยไม่สูงค่ะ อย่างผู้ชายถ้าอายุประมาณ สามสิบห้า ค่ะ ก็เบี้ยอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทต่อปีค่ะอาจารย์
ผู้ชายอายุสามสิบห้าเบี้ยประมาณ สี่พัน กว่าบาทต่อปี
สี่พันแปดร้อย บาทนี้
อ่ะแล้วผู้หญิงแหละ คนคนฟังเรานี่เยอะมากเลย
ก็สี่พันสามร้อย ค่ะอาจารย์ ถ้าผู้หญิงก็ สี่พันสามร้อย
อ๋อผู้ชายนี่ความเสี่ยงสูงกว่าผู้หญิงนะ
ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์ แลกกับความคุ้มครองของโรคร้ายแรงที่ หนึ่งล้านบาทนะคะอาจารย์
ครับอันนี้นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรายการเอ่อท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับของผมนะครับใน รายการเปิดตำนานกับเผ่าทองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับก็จะเป็นสุภาพสตรีนะครับแล้วก็อายุก็เกินสามสิบห้าไปแล้วทั้งนั้นแต่เอาที่ว่าถอยอายุลงมาเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับท่านที่อายุสามสิบห้าผู้หญิงเนี่ยนะครับชำระแค่ปีละ สี่พันสามร้อย กว่าบาทนะครับที่อายุสามสิบห้าถ้าอายุมากขึ้นมันก็จะมีสัดส่วนเยอะขึ้นไปมากๆไปเรื่อยๆไหมครับไปมากๆไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
สักหกสิบปีขึ้นไปนี่สักเท่าไหร่เยอะมากไหมแพงมากไหม
ถ้าทุนหนึ่งล้านนะคะอาจารย์ อย่าง อย่าง อย่างยกตัวอย่างเป็นตัวบัวทิพย์เองก็ได้ค่ะอาจารย์ อย่างทุนหนึ่งล้านที่
คุณบัวทิพย์เนี่ยประทานโทษเถอะอายุเท่าไหร่อะ
อายุห้าสิบสองค่ะอาจารย์บอกได้ค่ะ อายุห้าสิบสองค่ะ
เอาห้าสิบสองคุณบัวทิพย์ดีกว่าห้าสิบสองของคุณบัวทิพย์ประกันที่หนึ่งทุนประกันหนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน เอ่อ เบี้ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
เบี้ยประกันแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นต่อปีแต่ว่านะครับเป็นอะไรไปก็จะได้รับนะครับ
แลกกับเงินที่ หนึ่งล้านบาทค่ะอาจารย์
หนึ่งล้านบาทแน่นอนนะครับคนที่คุณบัวทิพย์ใส่ชื่อเอาไว้เป็นผู้รับผลประโยชน์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องได้รับหนึ่งล้านแน่นอนนะครับอันนี้ก็ถือว่ามันคุ้มค่ามากเลย
ค่ะ
เริ่มประกันตัวนี้เริ่มที่จะซื้อกรรมฐานตัวนี้ไปสมทบกับตัวอื่นเนี่ยนะครับตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สามสิบ วันก็ซื้อได้แล้วค่ะอาจารย์
สามสิบวันก็แปลว่าปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องใครที่รักใคร่หลานคนนี้เหลนคนนี้
สามสิบวัน ใช่ค่ะ
ซื้อให้เลย
เกิดมา สามสิบ วัน แล้วก็สามารถซื้อได้จนถึงอายุ หกสิบห้า ค่ะอาจารย์
โอ้ถึงหกสิบห้านี่ผมหกสิบสี่อีกปีเดียวนะครับต้องรีบตัดสินใจ
อีกปียังซื้อได้ค่ะอาจารย์ต้องรีบตัดสินใจค่ะ อาจารย์เดี๋ยวเซ็นวันนี้เลยนะคะ
อืม
<laughs>
ซี ไอ โรคร้ายแรงเนี่ยนะครับคุ้มครองสามสิบหกโรคร้ายแรงต้องตรวจสุขภาพไหมครับ
ส่วนการตรวจสุขภาพขึ้นอยู่กับตัวสุขภาพก่อนที่จะมาทำอะค่ะอาจารย์ต้องแจ้งมากับตัวแทนก่อนค่ะว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหม ถ้าไม่มีโรคประจำตัวอะไร อายุประมาณตัวบัวทิพย์เลยค่ะ ห้าสิบสอง ก็ไม่ต้องตรวจค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะ
อันนี้นะครับเราให้เกียรติลูกค้า ก็คือลูกค้ากรอกฟอร์มแถลง
ใช่ค่ะอาจารย์
นะครับสุขภาพจริงๆแล้วการแถลงมาให้หมดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเคยเข้าโรงพยาบาลแอดมิดนู่นนี่นี่นั่นนี่นั่นหมด ใส่มาให้หมดเท่าไหร่ยิ่งเป็นผลดีกับตัวท่านนะครับตอนนี้ก่อนที่จะคุยกันต่อนะครับไปพบกับเรื่องของงานปักแห่งราชสำนักสยามกันก่อนนะครับคุยกันเรื่องเบาๆเรื่องผลประโยชน์สนุกสนานแล้วไปคุยเรื่องงานวิชาการแล้วกลับมาพบกับเรื่องเบาๆของการประกันชีวิตนะครับ ซี ไอ Perfect Care ต่อครับ
การปักผ้าเป็นศิลปะไทยโบราณแขนงหนึ่ง นิยมในหมู่เจ้านายชั้นสูง ถือเป็นงานฝีมือที่สตรีไทยในสมัยก่อน ได้รับการปลูกฝังตั้งแต่เยาว์วัย จนเป็นธรรมเนียมสืบเนื่องมายาวนาน ในอดีตการปักผ้าถือเป็นงานหนึ่งของช่างสนะ หนึ่งในกลุ่มช่างสิบหมู่ ซึ่งมีหน้าที่ทำเครื่องผ้าต่างๆ สนองพระราชประสงค์ โดยปรากฏหลักฐานที่กล่าวถึงช่างสนะไทย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาการปักผ้าใช้เพื่อตกแต่งเครื่องแต่งกายและเครื่องใช้ต่างๆให้สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่ม เครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน และเครื่องตกแต่งบ้านเรือน ซึ่งใช้วัสดุในการปัก ประดับ ตามฐานะทางสังคม โดยงานปักมีทั้งที่ปักด้วยเส้นไหมสีต่างๆ ใช้เทคนิคการปักซอยแบบไทย เพื่อสร้างลวดลายลงบนผ้าไหมหรือผ้าฝ้าย และการปักด้วยดิ้น ลงบนผ้าเพื่อทำเป็นเครื่องโขนละคร พัดยศ พัดรอง นอกจากปักไหมเป็นลวดลายต่างๆแล้ว ยังมีการปักด้วยทองเทศ ปักด้วยปีกแมลงทับ ซึ่งใช้ปักทั้งบนผ้าทรงสะพัก ผ้าสมรส หรือผ้าคาดเอว และเชิงสนับเพลาของเจ้านายผู้ชาย และนอกจากเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่นิยมนำมาปักแล้ว ยังมีงานปักไหมที่ใช้เป็นเครื่องตกแต่งอาคารสถานที่ เช่น ภาพปักไหมที่ใช้เป็นฉากกั้น ภาพแขวนตกแต่งผนัง และเครื่องไทยธรรม วัตถุหรือสิ่งของต่างๆที่สมควรถวายแด่พระสงฆ์ แม้ศิลปะการปักผ้าอันงดงามของไทยจะค่อยๆเลือนหายไป เนื่องจากความนิยมในเสื้อผ้าแบบตะวันตกแต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงเล็งเห็นถึงคุณค่าของงานหัตถศิลป์แขนงนี้ จึงได้มีการฟื้นฟูวิชาการปักผ้าแบบโบราณ เพื่อสืบทอดวิชาในการทำงานฝีมืออันทรงคุณค่านี้ไว้ และเพื่อให้งานปักผ้าของไทยยังคงอยู่สืบไป
ความวิจิตรพิสดารของผ้าปักแห่งราชสำนักสยามนะครับมหัศจรรย์ผ่านสายตาของท่านผู้ชมไปแล้วนะครับความวิจิตรพิสดารของผ้าปักแห่งราชสำนักสยามนะครับยังไม่เท่ากับความวิจิตรพิสดารนะครับของ ซี ไอ Perfect Care เมื่อสักครู่ต้นรายการผมพูดผลประโยชน์เฉพาะเรื่องของตาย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 อย่างเดียวเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ท่านผู้ชมชมรายการท่านบัว พี่บัวทิพย์มากระซิบบอก อาจารย์ขาอาจารย์ขา ซี ไอ Perfect Care เนี่ยไม่ได้ดูแลเฉพาะต้องตายนะครับ ซี ไอ Perfect Care เนี่ยบอกแล้วว่าคุ้มครองโรคร้ายสามสิบหกโรคเพราะฉะนั้นอ้าวพี่บัวทิพย์ว่าเลย
ได้ค่ะ อาจารย์พูดแต่เรื่องเสียชีวิตนะคะ ไม่เสียชีวิตก็ได้ค่ะอาจารย์
ได้อ้าว
ใน สามสิบหก โรคร้ายอะค่ะ ถ้าเกิด เจอมะเร็งอาจารย์ หนึ่งในนั้น หนึ่งใน สามสิบหก โรคร้ายมีมะเร็ง
ก็มีคือมีเรื่องมะเร็งเอาหนึ่งในสามสิบหกโรคร้ายมีโรคมะเร็ง
ซึ่ง ใช่ค่ะ ซึ่ง
ถ้าเจอมะเร็งขึ้นมาในระหว่างนั้น
เจอปุ๊บจ่ายก่อนเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนค่ะอาจารย์
เจอปั๊บจ่ายก่อนเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นทุนประกันหนึ่งล้านเจอปั๊บจ่ายเลย สองแสนห้าหมื่นบาท
สองแสนห้าใช่ค่ะอาจารย์ ระยะเริ่มต้นจ่ายก่อนเลยค่ะ
มะเร็งระยะเริ่มต้นหมอตรวจพบว่าไอ้ยะมีแล้ว
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจอแล้วค่ะ
ทันทีนะครับเป็นทุนเลยต่อไป
ใช่ ค่ะ ถ้าเป็นระยะกลางค่ะอาจารย์ ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของแพทย์นะคะอาจารย์ค่ะ
โอเค
ก็จ่ายเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าแสน
ครับ
ค่ะ
ระยะกลางก็คือ ห้าแสน บาทอันนี้แพทย์วินิจฉัยไม่ใช่ท่านวินิจฉัยเองนะครับอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ต่อไปและ
ระยะ สุดท้ายเลยค่ะ รุนแรงเลยค่ะอาจารย์ ก็จ่ายเต็มแม็กก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะอาจารย์
ถ้าเป็นมะเร็งในระยะรุนแรงนะครับระยะสุดท้ายจ่ายเต็มแม็กหนึ่งล้านบาทท่านผู้ชมอาจจะฟังแล้วก็หัวร่อนะครับบอกจ่ายเต็มแม็กนะครับมะเร็งระยะสุดท้ายจ่ายเต็มแม็กหนึ่งล้านบาทแล้วไอ้คนที่ได้รับมันจะเอาไปทำอะไรได้นี่ครับตัวอย่างอยู่ที่นี่เลยผมเนี่ยนะครับเป็นมะเร็งในระยะสุดท้ายมาแล้วนะครับขั้นสี่ปลายหมอบอกอยู่อีกสามเดือนอันนี้เป็นมาเมื่อยี่สิบหกปีที่แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ถ้าขณะนั้นตอนนั้นนะครับมีกรรมฐานนะครับแบบประกันโรคร้ายแรง
ค่ะ ค่ะ
ซี ไอ Perfect Care และผมซื้อไว้ตอนนั้นผมก็จะกำเงินหนึ่งล้านแต่ผมก็หายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นณเวลานี้นะครับท่านผู้ชมครับอย่าไปคิดนะครับว่ามะเร็งระยะสุดท้ายต้องตายอย่างเดียวไม่ตายก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าพบว่าวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายท่านได้รับเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ แล้วก็ถ้าไม่เป็นมะเร็งนะคะอาจารย์ ก็ยังมีอยู่อีกใน สามสิบหก โรคร้ายอะค่ะ อย่างเช่นเจ็บป่วยระยะสุดท้าย
ครับ มะเร็งก็คือหนึ่งในสามสิบหก
ใช่ค่ะ มะเร็งคือหนึ่งในสามสิบหกค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่มะเร็งอีก อย่างเช่นเจ็บป่วยอะไรก็ตามที่เป็นระยะสุดท้าย ตับวาย ไตวายค่ะอาจารย์ตรงนี้ค่ะแล้วอย่างปัจจุบันนะคะอาจารย์โปลิโอก็มีเหมือนกันนะคะอาจารย์ก็คุ้มครองอยู่ในสามสิบหกโรคร้ายนี่เหมือนกันค่ะอาจารย์ปัจจุบันนี้โปลิโอกลับมาอีกนะอาจารย์
กลับมาอีกแล้วใช่
ใช่ค่ะก็ได้เหมือนกันตามทุนที่เราซื้อ
สมัยเด็กเนี่ยเคยฉีดวัคซีนป้องกันโปลิโอแต่ไม่รู้ปัจจุบันมันยังมีวัคซีนนี้อยู่หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ ก็ได้อยู่ในอยู่ในสามสิบหกโรค
จัดอยู่หนึ่งในสามสิบหกโรคร้ายก็ได้รับเงินอีกเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่แพทย์วินิจฉัย
ใช่ค่ะอาจารย์
มีอะไรอีกดีเด็ดอยากจะฝากท่านผู้ชมไว้
จริงๆแล้วทุกความคุ้มครองค่ะจะดีทุกอย่างแต่สำหรับ ซี ไอ Perfect Care ค่ะอาจารย์คนอยากให้คนไทยทุกคนมีค่ะอาจารย์คือไม่มีไม่ได้ค่ะสำหรับตัวคุ้มครองโรคร้ายแรงค่ะอาจารย์
โอเค
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่เป็นลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตอยู่แล้วนะครับ มีกรรมฐานอยู่แล้ว ติดต่อเข้ามาขอซื้อเป็นแบบพ่วงเข้าไปนะครับ ซี ไอ Perfect Care ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเป็นลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตกด หนึ่งเจ็ดหกหก หนึ่งเจ็ดหกหก โทรเข้ามาสอบถามได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ต้องการบอกว่าต้องการซื้อ ซี ไอ Perfect Care เจ้าหน้าที่จะแนะนำว่า ท่านควรจะซื้อตัวไหนก่อนนะครับ ท่านก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่มาสอบถามท่านนั่นแหละนะครับ ต้องพูดคุยกัน ไม่พูดคุยกันไม่ได้นะครับ ต้องพูดคุยเจรจากันก่อน แล้วเขาก็จะแนะนำว่าซื้อตัวนี้และซื้อ ซี ไอ Perfect Care เป็นตัวพ่วง ซึ่งก็จะได้รับนะครับความคุ้มครองทั้งในการเจ็บไข้ได้ป่วยใน สามสิบหก โรคร้าย และในเวลาที่ท่านถึงแก่กรรมไปแล้ว ก็ยังจะได้รับผลประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วย ซึ่งคนข้างหลังของท่านนะครับ ก็จะไม่เดือดร้อนสมกับความตั้งใจว่าท่านรักใคร อยากให้เขามีความสุข ท่านห่วงใคร อยากให้เขาไม่ต้องลำบากเมื่อท่านจากไปแล้ว ซี ไอ Perfect Care ตอบโจทย์ทั้งมีชีวิตมีลมหายใจและจากไปแล้วครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ พี่บัวทิพย์เพชรพิสารนะครับ ชอบพูดผิดเรื่อยเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็พี่เบียร์นี่แหละนะครับ ก็ที่มาเล่าเรื่องราวของ ซี ไอ Perfect Care ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็กราบลาพี่บัวทิพย์ด้วยแล้วก็เราทั้งสองก็กราบลาท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
กินไม่ห่วงสุขภาพเลยนะคะ
ป่วยขึ้นมาดีดี้ก็ดูแลย่าไหวอยู่แล้ว
โทรศัพท์อยู่ไหน
ไหว ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตที่คุ้มครองครอบคลุมโรคร้ายแรง โรคทั่วไป รวมถึงโรคระบาด แม้ความเสี่ยงเพิ่มตามอายุมากแค่ไหนก็อุ่นใจยาว คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี ถ้าเจ็บป่วยนอนพักรักษาตัว ก็เข้าถึงการรักษากับโรงพยาบาลชั้นนำได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องสำรองจ่าย จะจ่ายเบี้ยประกันเบาๆ แต่ครอบคลุมแบบ D-Health หรือการดูแลเหนือระดับแบบ Elite Health ก็เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต